บอกแล้วไปไม่รอดหรอกถ้าเป็นย้ายไปต่างประเทศเก่งเหลือเกิน
โอ้โหเหี้ยรอดไม่รอดเดี๋ยวมึงเดี๋ยวให้ไอ้ตี้ก่อนดีกว่าตี้ก่อนดีกว่า
โอ้โหโคตรดูถูกเลยว่ะ
อ่ะทำไมมึงแซงอ่ะทำไมมึงแซงอ่ะ
ขอก่อนขอก่อน
บอกแล้วภาษาญี่ปุ่นน่ะมึงไปไม่รอดหรอกพูดไม่ได้
เฮ้ยไปรอดดิญี่ปุ่นนี่ไปแค่ต่อเครื่องจริงๆแล้วไปถึงอเมริกา
ไปทำไมอเมริกา
เอ้าไปฉีดวัคซีนเลย
ยี่ห้ออะไร
ไฟเยอร์อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยางกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ร้อนยางกับไฟเยอร์
เฮ้ยนั่นมันมันมันบูดาเปสต์แล้วน่ะไปเมืองอะไรมาวะ
โอไฮโอ
ไปกินอะไรวะ
อเมริกาโน่
พร้อมกับขนม
โอริโอ
แล้วต่อด้วย
เยลลี่ปีโป้
แล้วไปนั่งทะเล
นั่งโง่
แล้วก็เล่นเครื่องเล่น
บานานาโบ
มึงมึงพยายามมากเลยนะเนี่ยมึงพยายามมากเลยนะเนี่ย
คุณมาว่าผมผมเรียกทนายนะครับ
ทนายอะไร
วินเซนโซ
ติดซีรีส์เกาหลีอีตัวนี้
เอาเอาเอา yellow ด้วยไหมเอาไหม
เอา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 สีเหลืองอ่ะ
yellow mango นะ yellow
อ่ะพอพอมึงรีบไปเลยป่ะป่ะเกาหลีมึงไปไม่รอดหรอกไอ้คีดกูบอกแล้วมัน
เฮ้ยได้มาได้มาเกาหลีได้มา
มึงพูดไม่ได้มึงต้องฝึกก่อนไปมึงก็จะรีบไปวันนั้นน่ะ
โอ้ยผมก็ได้เกาหลีมาหน่อยนึงนะ
อ่ะอย่างขอบคุณน่ะ
คัมสมิดา
ทุบตึกอ่ะ
ซักดา
ลุกที่ป่า
ปลีนา
โรงพยาบาลน่ะ
สีธัญญา
อย่าตกใจอ่ะ
ฮานากะ
อ่ะมึงเก๋บอกแล้ววันนั้นกูจะรีบไปให้ได้เลยมึงไม่ได้หรอกภาษาภาษาจีนมึงอ่ะ
จบจบจะเข้าบ้าน
มาก่อนอย่าเพิ่งกูไม่อยากจะซ้ำเติมมึงหรอกมันพูดไม่ได้เก๋
ตาบายจะเอาอะไรว่ามาดิ
ไอ้อย่างบะหมี่อ่ะ
ฮ่องกง
อู่รถอ่ะ
เชียงกง
ตำหนักอ่ะ
ร่างทรง
เสือ
อังกอร์
พ่ออ่ะ
พ่ออาคง
อ้าวแล้วทำไมอังกอร์ไม่เข้ากันวะน่ะ
เอ้าเอาเสือไปอยู่ในกรงไงเอ้ย
แล้วชา
อู่หลง
หอยอ่ะ
หอยนี่อูนี่
อูนี่นั่นมันญี่ปุ่นนี่บ้า
แวะไปกินนี่แต่กูนี่อูนี่ไม่ได้อูนี่ธรรมดาด้วย
อูนี่อะไรวะ
อ่าก็อูนี่ข้าไม่ได้ตั้งใจอูนี่ข้าไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบที่แม่ก็เอาไปเฮ้ยอะไรนักหนาได้จะเข้าบ้าน
เฮ้ยขออีอูนี่นึงว่าอีกหนึ่งซิงเกิลมา
อีกอันนึงนะ
เออ
อูนี่อีปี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 เกียตายอีปีอีปีอีเกียอีเกียอีเกียอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้เสียวเสียวหมดเลย
เฮ้ยเข้าบ้านแล้วเว้ย เดี๋ยวไปดูตัวนู้นนี่ตัวนู้นมีอะไรวะน่ะ
เออไปดูตัวนู้นดิ
เฮ้ยเฮียเขารอมึงอยู่
เอา
เฮ้ยเอาหน่อยนะเฮ้ยเอาหน่อยนี่เฮ้ย
ไม่เอา
เนี่ย เฮียแล้วก็ให้พวกกูเล่นเนี่ย
ไม่เล่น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 
เล่นหน่อย เล่นเป็นเพื่อนหน่อย
ไม่เอา
เฮ้ยเฮียโหแล้วถามพวกกูซะแหม
ขี้เกียจเล่นแล้ว
ทำ เฮ้ยเอาหน่อยนะ เฮ้ยเอาหน่อยเล่นไหมเนี่ย
ไม่เอานี่ ไม่เอานี่
สัตว์เอาจนได้แหละอย่างก๋วยเตี๋ยวอะ
เล็กสดตับ
มา
หมูตับ
หนังโป๊ะ
พอนับ
เอาแล้วเจอผู้หญิงอะ
นอนตับ
แล้วทำอะไรต่อ
กดยับ
อะไรอีก
เกตยับ
ฟังเพลงอะไร
วิบวับ วิบวับวิบวับนี่มีอะไรจะเล่าให้ฟังนี่วันนั้นหน้าบ้านนะ หน้าบ้านนี่ไฟวิบวับวิบวับวิบวับเลย
วอมาจัดปาร์ตี้
จะมาจับกูดิ กูใจกูตกก็อยู่ตะตุ่มนี่
ก็มึงเล่นแต่ยาดิวันวันหนึ่งนี่ สี่เทปห้าเทปแล้วนี่
นี่อันนี้สี่แล้วนะพอแล้วนะเหี้ยกูต้องให้ตังค์เขาแล้วนะเนี่ย
คิดจะทำอะไรเฮียเลย
มึงจะแบกมาทำไมเนี่ย
หูหนีบอีปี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 เจ็บ